ตอนนี้หลายพื้นที่ของประเทศไทยเจออากาศร้อนถึงร้อนจัดนะคะ ล่าสุดที่ลำปางค่ะ อุณหภูมิสูงสุดก็ทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียสแล้วค่ะ
อุณหภูมิในพื้นที่จังหวัดลำปางเมื่อวานนี้ ยี่สิบสอง เมษายน กลับมาร้อนระอุอีกครั้งค่ะ โดยอุณหภูมิพุ่งทะลุไปถึง สี่สิบจุดหก องศาเซลเซียส ที่อำเภอเถินจังหวัดลำปาง และถือว่าร้อนที่สุดในประเทศไทย แล้วก็เป็นครั้งแรกในเดือนเมษายนนี้ ที่อุณหภูมิทะลุกว่า สี่สิบ องศาเซลเซียส ส่วนตัวเมืองลำปางค่ะวัดได้ สี่สิบจุดสาม องศา ทำให้สภาพพื้นที่จังหวัดลำปางร้อนอบอ้าว แล้วก็ร้อนจัดไปทั่วเมืองเลยค่ะและสำหรับฤดูร้อนปีนี้จากการติดตามสภาพอากาศและอุณหภูมิในแต่ละวัน ช่วงฤดูร้อนของจังหวัดลำปาง พบว่าสถิติอุณหภูมิที่สูงที่สุดก็คือเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม วัดได้ สี่สิบจุดเก้า องศาเซลเซียสที่อำเภอเถิน ซึ่งร้อนที่สุดในประเทศไทย ส่วนตัวเมืองลำปางร้อนที่สุดปีนี้อยู่ที่ สี่สิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมค่ะ
แล้วตอนนี้แต่ละพื้นที่สภาพอากาศเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ